ถ้าเกิดว่าขึ้นชื่อแบบว่าอาหารใต้เนี่ยต้องเอาพวกนี้ไปกินแล้วแบบไหนใต้จริงหรือเปล่าพวกนี้ยอมรับว่าแบบอร่อยจริง
ใช่ครับ
อร่อยมากเลยอร่อยทุกอย่างเลย
กินร้อยเหงื่อแตกผาปลาหมดเลยครับ
อืมหอมมากเลย
แต่ที่นี่รวมจริงๆเลยนะครับ หมูห้องไม่ต้องไปภูเก็ตมาดินดินเลยครับแกงส้มไม่ต้องไปสุราษฎร์เลยมาดินดินเลยครับ
เออ
ปลาร้าไม่ต้องไปตังมาดินดินเลยครับ
เออ
เออดินดินมีครบเลยครับ
อีดอกเขาจ้างเท่าไหร่เนี่ย
อืม อันไหนดีบางบางก็ว่าดีครับ
อีดอกสบู่เบนเน็ตต้องเข้าแล้ว สวัสดีจ้า
ดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ยกพวกกินกันจะบอกว่า
ยกพวกกินกัน
อี พี นี้เป็น อี พี ที่ดิฉันแบบมีความสุขมากเพราะว่าเออได้ออกมาจากบ้านสักทีหนึ่งเรียกว่าแนะนำทุกคนมาที่ร้านอาหารเจ้าของร้านเป็นคนใกล้ชิดกับดิฉันเองจริงๆว่าไม่อยากจะไม่อยากจะแบบว่ามาบอกแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าแบบเชียร์คนกันเองแต่หมายถึงว่าพอมากินแล้วมันอร่อยจริงๆร้านนี้ก็คือร้านอาหารใต้นะฮะชื่อร้านดินดินนะฮะตามเข้ามาเลยจ้ะ โอเคมาดูซิว่าอ๋อวันนี้มีเมนูอะไรบ้างตอนนี้มีเมนูพิเศษด้วยเขาเขียนว่า local special จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามวัตถุดิบที่หาได้อ่าตามฤดูกาลตอนนี้มีน้ำพริกลูกประอารมณ์เหมือนถั่วแดงอ่ะมีน้ำพริกลูกประมีแกงเหลืองลูกประมีเถาพันธุ์ด้วยว่ะ
ใช่ครับ อันนี้คนใต้ยังไม่ไม่รู้
เออเดี๋ยวต้องถามเดี๋ยวต้องถามเออน่ากินแกงส้มโบราณเนื้อปลากระพงกุ้งใบชะครามแกงขี้เหล็กหมูย่างเออหมูสับต้มบวยว่ะโอ้ยเนื้อปูผัดพริกเหลืองว่ะเอ้ยน่ากินอุ้ยชุดขนมจีนว่ะอุ้ยโอ้เลิศเขาบอกว่าร้านนี้อีกเด็ดอีกเมนูนึงก็คือตับทอดกระเทียมนะ
ใช่ใช
เออตับทอดกระเทียมกุ้งทอดใบเล็บครุฑใช่ไหม
่
ใช่ครับ
เอออันนี้อร่อยมากเออเขาบอกว่าปลาร้าปลาดุกร้านนี้อร่อยมาก
อืม ใช่ครับ
ก็เอาปลาดุกไปทำปลาร้าเป็นชิ้นๆตอนๆแล้วก็เอาไปทอดเออน้ำลายแตกไปหมดแล้วเนี่ยอยากกินทุกอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูดีกว่าว่าเมนูอาหารวันหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วกันนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ยน่ากินมากเลยขอกินกุ้งเล็บครุฑก่อนนะ หนึ่งแผงหนึ่งคน ใบเล็บครุฑมันก็จะมีความ มันๆเนาะกลิ่นคล้ายๆนึกถึงห่อหมกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ทอดทอดมันแบบเนี้ยครับ
ใช่ไหมกลิ่นคล้ายๆห่อหมก อืมคล้ายๆทอดมันห่อหมก
ครับ
อืม ผัดสามเหม็นครับขอบคุณครับ ผัดสามเหม็นมีอะไรเหม็นบ้าง
มีกระเทียมมีสตอมีชะอม กระเทียมโทน
อืม แล้วก็ใส่แหนมใส่วุ้นเส้น
ครับ
อืมอร่อยนะขอชิมแกงปูใบชะพู แกงปูใบชะพูรสชาติต้องเป็นไง
มีความหวานมันกะทิครับกลิ่นชะพูจะต้องชูขึ้น
อืมหอมมากเลยอืมหอมมันอืมอร่อยเนาะตับ ตับหมูทอดกระเทียม อืมมาแล้ว
ว้าวมาแล้ว
เวลายิ่งบีบมะนาวเข้าไปอ่ะรสหวานมันจะยิ่งขึ้นมาเนาะ
ใช่ครับ
อืมหอมหวานหอมเค็ม แล้วก็มีความเปรี้ยวที่มะนาวที่บีบ แล้วก็กินกับข้าวสวยนะมันจะมันๆอยู่ในปากนะอร่อยมากเลยเอานี้อีกสิบตัว
วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันครับ
เอากลับบ้านได้ไหม
แกงส้มนี่คือแบบนึกถึงบ้านเลยครับใช่ครับฝีมือแม่เลยครับมีความหวานนิดๆแล้วก็เปรี้ยวนำเปรี้ยวแหลมครับ
แกงส้มใต้หวานด้วยเหรอกินแกงส้มใต้ไม่เคยหวานเลย
มันต้องมีหวานหวานปลายลิ้น
มันมันเป็นบางบ้านมันเป็นบางบ้าน
ใช่ครับ
ก็หวานไปปลายลิ้น
ใช่ครับ
บางบ้านบางบ้าน
เนื้อความเปรี้ยว
ใช่ครับ
เปรี้ยวอุ้ยแล้วไอตัวไอตัวโชนเนี้ย
ตัว
ครับ
มันกรอบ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 
มันอมน้ำแล้วพอเคี้ยวไปมันจะฉ่ำ
แล้วก็เวลาเผ็ดก็จะมีหมูฮองเอาไว้ตัดเผ็ด มีหมูฮองอันนี้ก็ใส่ใส่ไข่ด้วย
ใช่ครับ
ก็เราเหมือนไข่พะโล้อย่างนี้เนาะ ครับ
ว้าว
ผัดหมี่ปากพนังว่ะปากพนังอยู่แถวไหนอะ
นครครับ
นครครับ
เอาจริงๆชอบนะคือชอบอันนี้แหละเมนูปากผัดหมี่ปากพนังนี่แหละใช่มันจะออกรสหวานแล้วมันก็ไม่เผ็ดไงคือเรากินเผ็ดไม่ได้
ไหนไม่ชิมเจ๊ อืม รสชาติเข้มข้นหอมหอมมะขามเปียกมากเลยวันนี้คุณแม่มาทำให้เองด้วยเนาะวันนี้แบบว่าถือว่าเป็นเกียรติกับร้านเรามากเลยถือนึกอารมณ์เหมือนไปกินไปกินบ้านน้องเขาว่านี่มาคุยกันหน่อยสิ ไม่ไม่มานั่งนี่เลยขอแนะนำนี่คือน้องไม้นะฮะเป็นเจ้าของร้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น เปิดร้านมานานหรือยัง ปีที่สามแล้วทำไมถึงอยากเปิดเป็นแบบร้านอาหารสไตล์นี้
อยากให้หลายๆคนแบบลองกินอาหารที่บ้านดูอะไรเงี้ย
อืมรู้สึกว่าทานอาหารที่บ้านซะจนแบบว่าอืมมากินอาหารบ้านฉันสิอย่างเงี้ยเหรอเออ
ใช่ ใช่ <laughs>
อืมนี่คือเป็นเมนูแบบปกตินี่ที่บ้านทำให้กินอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นเมนูทำกินกันที่บ้านอะไรเงี้ยแบบพ่อพ่อแม่ทำอาหารกันอยู่แล้ว
อืม เออ
ใช่ทำมาตั้งแต่เด็กๆเลยตัวเท่านี้นะคะ
เออเราเพราะเราถึงเราถึงแบบรู้สึกว่ามันแบบในเมนูแต่ละเมนูมันมีความกระจุกกระจิกในแบบว่าเฉพาะตัวเพราะว่าจริงๆอาหารใต้มันกินที่ไหนก็ได้เนาะแต่เรารู้สึกว่าพอมากินร้านนี้มันจะมีแบบ
ใช่ใช่ใช่
มีอะไรที่ประหลาด ก่อนที่แบบมีมีส่วนผสมพิเศษอะไรแบบนี้
ที่บาง ใช่ นิดนึง
อืมอร่อยมากเลยขอบคุณมากเลยที่วันนี้ให้เรามาชิมนะฮะเดี๋ยวเราขอขอขออนุญาตกินต่อ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะอนุญาตค่ะกินได้เลยค่ะ
นะฮะขอเชิญแม่ครัวเข้าครัวต่อค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปทำน้ำพริกให้นะคะ
อ่าจ้า รอยรอยไม้พี่บ่าว
ร่อยอย่างแรงเลยครับรสชาติมันจัดจ้านอร่อยมากเลยให้กินร่อยได้แรงออกอะครับ
ใจแรงอก
ได้แรงออกก็คือแบบ
แปลว่า
มันถึงใจมัน
อ๋อมันถึงใจจังเลย
สุดใจอะครับน่าใช่
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะไม่สะดวกมากินที่ร้านช่วงนี้นะสั่งได้เลยได้ทุกได้ทุกได้ทุกแพลตฟอร์ม Delivery อะไรก็แล้วแต่นะได้หมด แกงเหลืองลูกปะนี่มาดูมาดูแกงเหลืองลูกปะที่ถามว่าลูกปะคืออะไร เนี่ย ก็เอาเราไปถั่วๆอย่างนี้นะ นี่อารมณ์เหมือนแม่ขนุนที่กรอบๆเหมือนหัวถั่วเหมือนหัวหัวหัวถั่วงอกลูกใหญ่ๆอ่ะที่แบบเคี้ยวกรุบๆหน่อยอร่อย
มาแล้วครับ
ไหนมันเป็นยังไง
ขนาดเป็นคนใต้แท้นะครับ คุ้นเคยกับรสชาติอาหารแบบนี้นะต้องบอกว่าที่นี่จัดจ้านและอร่อยจริงๆครับ
มารักที่นอก ถ้าเกิดว่าขึ้นชื่อแบบว่าอาหารใต้เนี่ยต้องเอาพวกนี้ไปกินแล้วแบบไหนใต้จริงหรือเปล่าคนพวกนี้ยอมรับว่าแบบอร่อยจริง
ใช่ครับ
อร่อยมากเลยอร่อยทุกอย่างเลย
กินร้อยเหงื่อแตกผาปลาหมดเลยครับแต่เพชรยังไม่ได้กินเลยพี่กินหมดเลยปลาดุกล้า
โอ๊ยเปล่าว่าเขากิน
อ๋อเหรอครับอ๋ออ่ะพี่ก็ไม่ได้กินเหรอ
เอาไปกินไปนิดเดียว
โอ้ยพี่
ไม่มีนิดแหละไปกินท่อนหนึ่ง
เฮ้ยอร่อยเนาะคือบอกว่าครั้งเนี้ยเรทเรตติ้งไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าแต่ละแต่ละเมนูอ่ะมันมันทำหน้าที่ของมันตัวนี้ทำหน้าที่แบบเผ็ดตัวนี้ทำหน้าที่ตัดเผ็ดตัวนี้ทำหน้าที่แบบน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยตัวนี้ทำหน้าที่แบบเสริมอะไรแบบเนี้ยตัวนี้เป็นน้ำพริกอะไรเงี้ยคือเราก็เลยไม่รู้ว่าจะแบบจะบอกว่าอันไหนอร่อยกว่าอันไหนอ่ะเพราะว่า
ใช่ครับ
เออมันอร่อยมันอร่อย
ใช่
อืม
คือคือเราจะให้ตัวไหนเด่นไม่ได้เพราะแต่ละที่มันเป็น
เออแต่ละแต่ละตัวมันทำหน้าที่ช่วยกันอ่ะ
ใช่ครับแต่ที่นี่รวมจริงๆเลยนะครับ หมูห้องไม่ต้องไปภูเก็ตมาดินดินเลยครับแกงส้มไม่ต้องไปสุราษฎร์เลยมาดินดินเลยครับ
เออ
ปลาร้าไม่ต้องไปตังมาดินดินเลยครับ
เออ
เออดินดินมีครบเลยครับ
อีดอกเขาจ้างเท่าไหร่เนี้ย
อืม อันไหนดีบางบางก็ว่าดีครับ
อีดอกสบู่เบนเน็ตต้องเข้าแล้ว กินของหวานดีกว่า อันนี้คืออะไร
อันนี้คือพานาคอตต้ากะทิค่ะ
อันนี้คือที่ออกตัวแรงว่ามันอร่อยมากจริงๆ
แล้วก็จะเสิร์ฟกับน้ำตาลจากอันนี้น้ำตาลจากอันนี้น้ำผึ้งจาก
น้ำตาลจากน้ำผึ้งจาก
อืม
คือมันทำมาจากต้นจากอะค่ะพี่เบน
อ่าอันนี้คือสาคูที่บอกสาคูแท้ๆนี่มาดูสิ
สาคูต้น
แม่นแม่นแม่น
สาคูพัทลุง น่ากินมากเลยเดี๋ยวจะชิมสาคูให้ดูก่อนนะ อร่อยมากเลยหอมกำลังดีนุ่มนวลคุณแม่อร่อยมากเลย วันนี้กินห้าโลคนเดียว อร่อย อร่อยมากเลยอร่อยไหมออย
เอออร่อยหอมควันเทียนมากเลยอ่ะ
ใส่เม็ดกะหยี่ลงไป
แล้วก็ใส่
ใส่เม็ดกาหยีด้วย
ด้วย
เม็ดกาหยี่คือ
เม็ดมะม่วงหิม
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
อร่อยมาก
ไม่อยากไม่ถือไม้แล้ว
เออแย่งแย่งอ่ะอ่ะอ่ะต่างห่วงต่างคนต่างห่วง
อะไรเป็ด อุ้ยอร่อยมากเลย
อันนี้อันนี้นะถ้าแบบว่ามากินแล้วใครบอกไม่อร่อยนะพิมพ์มาด่าได้เลยนะอันนี้
อืมอร่อยมาก
อร่อยเลยอ่ะเนี่ย
อร่อยมาก หอมหวานละมุน
กลับมาทานใหม่
กลับมาคราวใหม่
อ่ากลับมาข้าวใหม่เอากลับมาข้าวใหม่เอาเคลียร์นี่ออกไปก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
อ่าดูดูคุณแม่แนะนำมาว่าได้กินหน้านี้เนาะใครมาทานก็จะได้กินนี้
ขอบคุณครับ
ไปหากินที่อื่นไม่ได้อารมณ์เหมือน เหมือนลูกองุ่นอย่างนี้ป่ะแม่
แต่มันเปรี้ยว
เปรี้ยวๆมันๆ เมือกเมือกนิดนิดอร่อยอร่อย
อร่อยมะยมผสมมะเขือ
เออ
ข้างในมีกรุบกรุบกรอบกรอบใช่
เออข้างในมันมีความเม็ดเม็ดกรอบกรอบกรุบกรุบอยู่ด้วยอารมณ์เหมือนกินแกงส้มใส่องุ่นเปรี้ยว เห็นไหมกินหวานแล้วก็กลับมากินข้าวได้อีก ไม่ใช่เล่นๆปลาเค็มอยู่ไหนวะ
<laughs>
อร่อยจังโว้โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับมื้ออาหารมื้อนี้อร่อยไหมฮะ
อร่อยมากๆครับ
อร่อยมากมากอร่อยมากเลย แต่ว่าเอ่อความเสียหายวันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง เพราะว่าทานเกือบทั้งทั้งทุกเมนูเลย ของที่ร้านนี้รวมถึงเอากลับบ้านด้วย มีเอาเอาปลาดุกกลับบ้านเจ็ดตัว มีขนมอีกขนมกี่ถุงอะประมาณประมาณ ยี่สิบ ได้ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บา
โอ
ท เดี๋ยวเขานับกันนะมีเอ่อพานาคอตต้า
้
สิบสอง ที่เอากลับบ้าน <laughs> นะมากินที่นี่ก็เหมือนกับว่าได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนบ้านน้องอะไรแบบนี้ก็ใครที่สนใจก็แวะมากินได้ที่ดินดินรวมถึงเอ่อสั่งกินก็ได้สำหรับเอ่อยกพวกกินกัน
ครับ
อี พี ต่อไปเราจะไปกินที่ไหนก็ตอนนี้ก็สะดวกสบายมากขึ้นแล้วเพราะว่าเราสามารถออกจากบ้านได้แล้วก็ฝากติดตามสำหรับอี
ใช่ครับ
พี ต่อไปรวมถึงเอ่อใครที่ดูกันมาถึงตอนนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วก็ช่วยกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับนอกจากยกพวกกินกันวันนี้ก็จะมีกินกันเองด้วยที่เราสามคนทำอาหารให้ทุกคนได้ให้ได้ดูกันได้ทำตามกินกันง่ายๆรวมถึงออกร้านเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะออกไปแล้ว
ใช่ครับ ออกร้าน
เตรียมดูความร้านของบางๆได้แล้ว
ออกร้าน
โอเคสำหรับ อี พีนี้ขอบคุณทุกคน
ถ้าคิดถึงเสียงแบบนี้นะครับ ต้องรอดูนะครับ
เออ รอดูด้วยกันขอบคุณทุกคนมากสำหรับวัน อี พี นี้นี่ขอบคุณมาก บ๊ายบาย
สวัสดีครับ